สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ ก็มาเข้าสู่ช่อง Minguring Channel กันอีกเช่นเคย และตอนนี้ก็อยู่กับในเกม Roblox นั่นเอง ในคลิปวันนี้นะคะ ก็จะมาเล่นใน map ที่มีชื่อว่า map ชื่อว่าอะไรวะ เราก็จะมาเล่นกันใน map Escape MrBeast Trap นะคะ
ไม่ใช่เดนเจอร์
เป็น map ของกับดัก MrBeast นั่นเองที่เขาเคยทำลง YouTube นะคะ ก็ชื่อมันยาวนะ แอดมินก็ขี้เกียจพูดนั่นเองค่ะ โอเค เราก็อยู่กันในเกมแล้วนะคะ ใน map ก็จะประมาณนี้ โอ้ย เอ้ย นี่ไง MrBeast ตัวจริง วู้ตัวจริง อ๋อ แล้วตอนนี้นะคะ เราก็มาเล่นกับน้องชายด้วย นี่ตัวนี้เลย ชื่อว่าอะไรก็ไม่รู้นะคะ เราไปดูกันในตัวเกมกันเลยนะ ว่าจะมีกับดักอะไรบ้าง ที่เราต้องเอาชีวิตรอดนะ โอเค สวัสดี MrBeast ยินดีต้อนรับนะครับ อ๋อ ก็จะมีให้เลือกนะคะ ระดับความยาก ตอนนี้ก็จะเป็น easy ก่อนนะ so you โอ้มันแปดด่านเหรอ โอเค ได้ let's go นี่มันกรงนี่หว่าคือต้องทำอะไร อย่างแรกคืออะไร
เนี่ยทุบโต๊ะ
อ๋อ ทุบโต๊ะ ทุบโต๊ะ ทุบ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 ต้องทำไง ต้องทำไง
ทุบกดกดโต๊ะรัว
อ๋อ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  ทุบก่อน อ๋อ แล้วก็เหมือน อ๋อ ต้องคอยแบบว่าทำลายไอ้กรงนี่นะคะ เพื่อออกไป ปุ๊บโอ้ย มีเชือก มีเชือกขึ้นมา โอเค โอเค เป็นกับดักของ MrBeast นั่นเอง อู้ ได้หนึ่งแสนเหรียญ ถ้าผ่านทุกด่านก็จะได้หนึ่งแสนเหรียญเลยนะคะ รับไปเลยหนึ่งแสนเหรียญ เหมือนช่องของ MrBeast เลยนะ นี่คือด่านที่สองแล้วนะคะ ด่านแรกก็ไม่ค่อยยาก อันนี้คืออะไรแบบโล่งๆมากเลยนะ อู้ อู้หวัดดี push the button โอ้ เฮ้ย โอ้โห my god เลเซอร์ คนเหมือนในคลิป MrBeast เลยอะ จะรอดไหมเนี่ยเรา จะอดได้หนึ่งแสนเหรียญหรือเปล่า ค่อยๆไปนะคะทุกคน อู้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 โอเคโอเคโอเค
โดน โดน damage แล้วไม่ตาย
โอเค โอเคบัวโดนปะวะ
โดน damage แล้วไม่ตายนะ
อ๋อมันจะไม่ตายไม่ตายหรอ
แต่มันจะทำให้เราเจ็บ
อาจจะไม่ตายนะคะ แต่อาจจะทำให้เราได้เจ็บ หืมหืมดักทุกทางเลยเว้ย วายเอือก็ไม่ยากเท่าไหร่นะ โอ้โห ได้หนึ่งแสนเหรียญแล้ว เย้ทุกคน ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถค้นแมป เอ่อ MrBeast Escape นะคะ ก็น่าจะขึ้นแล้วนะ ชื่อยาวมากเลย อันนี้เขาให้เรา
Pick up bag
เออ
หยิบกระเป๋า
หยิบกระเป๋า
อุ้ย
เฮ้ย
วิ่งหนี
วิ่งหนี โอ้โอ้
นี่มัน
เฮ้ยเหมือนไอเนี่ย อะไรวะ
คลิปมิสเตอร์บี
เดียนาโจนอะ เออ ใช่ใช่ใช่เฮ้ย โห เอาไปแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว เดียนาโจ โอ้ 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 เจ็บ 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 ไม่เห็น ไม่เห็น ไม่เห็น
จะพยายามโดนไอ้นี่นะ
โอ้ แทรป โอเค ยังรอดอยู่นะคะ โอ้โห ผ่านอย่างง่ายดายนะ โอ้ย อันนี้อยู่กับแมปอะ อยู่กับด่านอะไรเนี่ย ทำไมเราลอยแบบเป็นฟองเป็นฟูอย่างงี้
ไอ้นี่ไงด่านที่ต้องอยู่ในเอ่อ
อ๋ออ๋อ อ๋อ ต้องควบคุมเหมือนลูกแก้วอะ เหมือนเรา
ที่เราต้องอยู่ใน
เออ เออ เออ
ลูกโป่ง
โอ้ ก็ได้อยู่นะ แต่ระวังตกนะทุกคน เออ เออ มันเด้ง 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 มันเป็นลูกบอล ลูกบอล อุ้ย ควบคุมยากมาก เราจะมาท้าทาย เราต้องได้ สิบสอง เหรียญ เอ้ย สิบสอง ล้านเหรียญสิ
อ้ายตก
What the
อุ้ยตกแล้วเกิดใหม่นี่เลย
เรายังชิวๆอยู่นะคะ แค่กิ้งไปก็ง่ายดาย อืม ก็ไม่ยากเท่าไหร่นี่ อ๋อ มันเป็น checkpoint โอ้โอ้ระวังระวัง
โอ้ด้วย
มา มาเร็ว มาเร็ว โอเค แต่ระวังร่วงนะคะ ปึ๊บ ได้จังหวะแล้ว ชุบ โอ้ อันนี้มันเด้งกระดอน เด้งกระดอน เฮ้อ บุ๋ง บุ๋ง
โอ้
บุ๋งอย่างง่าย
ที่อาร์โออิสคอมโอโอ
บุ๋ง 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 โอ้ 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 my god โอ้ my god โอ้ มันเด้ง มันเด้ง
อุ้ยอุ้ย
โอ้โห แต่ก็ด่านยาวก็
อุ้ย
แต่กิ้งไปตามทางก็ไม่น่ามีอะไรนะ
อุ้ ย
แต่มีไอ้ตรงเนี้ยเลยแหละ
คือลงหลุมอ่ะมีหลุมพิสดาร
อุ้ย มีหลุมอะ
มีหลุมพิสดาร
เฮ้ย เราจะผ่านเหรอ เฮ้ย ผ่านแล้วเหรอ จริงป่ะ เย้
รอด้วยรอด้วยรอด้วย
ยูฮู ยูฮู One the next step อ๋อ อันนี้เราต้องว่ายน้ำลงไป เพื่อปลดล็อก อ๋อ ขึ้นขึ้นขึ้น เออ อ๋อ ต้องเอารหัส อ๋อ แปด เก้า ห้า สี่ โอเคทุกคน
โอ๊ยพี่ขึ้นไม่ได้
เออโอเคโอเคโอเคเราค่อย โอ้ย เอาดูดินนะคะเลขสามห้าเก้าสอง สามห้าเก้าสอง
แปดเก้าสองสี่ไม่ได้อะ
อู้หู อืมโอเค ไม่ยากเกินไปนะคะแปดหกสี่สอง สามแปดหกสี่สองสาม ยูฮู โหดจัดเอาแต่เราจะไปจากตรงนี้
ไปเร็ว
ได้อย่างไร
ไปเร็วไปเร็วได้แล้ว
โอเคโอเค เรารอดแล้วเรารอดแล้ว
เงินไม่ลงเห
เรารอดแล้วโอ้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  my god โอ้โอ้
รอดเปล่า
จะตายจะตาย
ได้ตังค์แล้ว
จะตาย เอาอะ เย้ได้อีกแสนเหรียญอ๋อ
อันนี้เฮอร์ชี่
มาคือเป็นคู่แข่งกันใช่ไหม
น้ำตาลสีน้ำตาลคือเฮอร์ชี่
<laughs> อันนี้จะเป็นช็อกโกแลตของ Hershey's นะคะแล้วก็ช็อกโกแลตของ MrBeast
ไป
คือเราต้อง
ต้องกระโดด
นั่นไง <laughs> คือเราอะต้อง ห้ามเปลี่ยนใจไปกิน Hershey นะไม่งั้น MrBeast จะโกรธนะคะแล้วก็ทำให้เราได้ตกหลุมตรงนี้นั่นเอง
อุ้ยอันนี้มีให้เลือกระหว่าง อะไร
ถ้าเราเลือก Hershey ล่ะ MrBeast ต้องโกรธแน่ๆเขามีให้เลือกว่า
มาดู
อันนี้ใครไม่ชอบเกมก็สามารถ dislike ได้ <laughs> ใครที่ชอบก็ไลค์เลย
ไลฟ์เกม
เราจะไลค์หรือไม่ไลค์ดีนะ
ไลฟ์เกมไปแล้ว
ก็ได้อยู่นะคะทุกคนเล่นแบบเออมันได้ MrBeast เย่
ถอย
เย่เย่
ไปเลย ได้หกแสนแล้
อ๋อหอให้เลือกแล้วเราก็ได้แสนเหรียญ
ว
ใครที่เลือก dislike นี่อาจจะอดนะคะ
ดำคือสี
โอ้ตอนนี้เรามีหกแสนเหรียญแล้ว
เส้นสีดำๆคือ
เราจะรวยแล้วทุกคน
คือที่ที่มันจะแกว่งมานี่ไง
อืม
มันจะแกว่งมาทับเส้นสีดำๆ
อันนี้ด่านที่เราน่าจะเคยเห็นนะคะในคลิปของ MrBeast
เอ้ยเอ้ย
อืออะอือว้า ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เราเดินชิวๆเลยนะคะ ระวังลูกอันนี้
ไปไปเกือบ
ว้า
วันวัตตัน
พันช์
ทัชบัตตันได้แล้วผ่านแล้วเย้
โอ้ย เราค่อยๆไปดีกว่า โอ้
ผ่านแล้ว
ยังโหดว้า มองไม่เห็น
รอพี่ก่อนดิ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วอุ้ยเกือบ
รู้ด่านต่อไป
ว่าอันนี้เร็วอันนี้เร็วอู้
คัดโยคุกกี้
ว้าได้อีกแสนเหรียญแล้วนะคะทุกคนเป็น
น้ำตาล อิมเก็บน้ำตาล
Welcome to Trap แล้วก็ด่านที่แปดนะ
ก็อ่ะไม่นะเกือบแตกเลย
ต้องแกะคุกกี้เหรอ
อุ้ยได้แล้วแกนคุกกี้ไปแล้วไปด่านต่อไปแล้วไม่รอ
ทำไงโอ๊ย
ไม่สนลูกใคร
ใจเย็น ใจเย็นนะ เราต้อง
ไปแล้วไปไป
อย่าหายใจ ทุกคนอย่าหายใจ ไม่งั้นคุกกี้จะแตก ได้แล้ว กับดักแรกเราไปได้
ผ่านมาด่านต่อไปแล้ว winner เอ้ยชนะ
อุอุ ใจเย็นใจเย็น โอเค เย่
อะไรอะ คืออะไรอะ
ได้อีกแสนเหรียญก็ได้แปดแสนนี่แปดด่านก็ด่านละแสนไงไม่ใช่สิบสองล้านเหรียญนะคะทุกคน
Eight hundred thousand อุ้ย
โอ้เราได้เงินเต็มกระเป๋าเลยอะ
แปดแสนเหรียญ
กลับบ้านไปรวยแล้วรวยแล้วรวยแล้วที่เป็นกับดักของ MrBeast เหมือนกันนะคะ
เปิดแล้วด่านที่หนึ่ง
โอ้เลเซอร์ทั้งนั้นเลยอะ
โอ้ห้องเลเซอร์
โอ้ ไม่อยาก ว้าย
ตายเลย
อัปปี้ แกไม่มีทาง ชนะฉันหรอกอ่ะไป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 
ยากจัด
โอเคโอเคเราจะเล่นริมๆนะคะทุกคน เอาใจช่วยเราด้วย
เล่นริมริมได้ด้วยเหรอ
เอาใจช่วยเราด้วย เอาใจช่วยเราด้วยว้าอ้าอ้าอ้า โอ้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 
ไม่นะ
โอ้โอ้ผ่านแล้ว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 
โอ้ได้สิ ผ่านได้ยังไง
ไปไงต่ออะ
ผ่านได้ยังไง
Congrats to Survivor เย่เย่เย่ โอ้แต่ดีอันนี้มันไม่ค่อยขยับ
ไม่ ไม่
น้องชายยังไม่ผ่านด่านเลเซอร์เลยนะคะเลเซอร์สีแดงอะ ตอนนี้เป็นเลเซอร์เขียวแต่ว่า ไม่ขยับนะเมื่อกี้ขยับอุ๊ยอันนี้ต้องกระโดดปะ เอ้ยอ๋อคานได้ <laughs> คานได้คานได้คานได้ ปุ๊บ
ไม่ไหวแล้วเว้ย
ปุ๊บ
มันร้อน
ปุ๊บ
โอ้
<laughs>
ทำไมไม่ผ่านสักที
เย่
ตอนแรกยังไม่ผ่านเลย
เย่เย่โหอันนี้น่าจะยากอะทุกคน อืมอืม อืม
ตรงไหนก็ได้ที่ไม่มีเลเซอร์
อันนี้มันมาซ้อนสองอันอันหน้าอันหน้าไม่ใช่อันนี้
ผ่านแล้วเย้ด่านแรกผ่านแล้ว กว่าจะผ่านด่านแรก
โอ้โอ้โอ้อ้า อ้า
ไปด่านสี่น่าจะยากกว่าสิบเท่า
อันนี้ยากจริงทุกคนยากกว่าเมื่อกี้อีกอะ
ด่านสี่คืออะไรเนี่ย
จริงเราก็กระโดดอย่างเดียวก็ได้
อ๋อ เราต้องหลบเลเซอร์ เนี่ยจะยิงเรา
โอ้ทุกคนผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้ว โอ้ my god แล้วเราก็ได้เจอกระดานใหม่ อันนี้คืออะไร
ต้องหลบเลเซอร์
บั๊กเหรอ <laughs> เมื่อกี้มันบั๊กทุกคน <laughs> อ่ะ
โอ้ยเกือบผ่านแล้ว
โอเคเรา โอ้โห
ไปเลเซอร์มาครับ
มันลงข้างล่าง
กดเข้าไป
นี่ก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่แล้วทำไมเราไม่ไหวแล้วเนี่ย อย่าใจร้ายกับเราเลย MrBeast
มิสเตอร์บีสุดโหด
โอเค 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 มันใกล้แล้ว ใกล้จะเป็นเรียนแล้ว คน เสียว อ่า โอเค <laughs> ผ่านแล้
ห้าโคตรง่ายบอกเลย
ว มันมีตั้งหมดตั้งเก้าด่านนะอ๋ออ๋อข้าง
เอ้ยข้างข้างหน้าข้างหน้าถูกแล้ว รอรอ
บะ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 ทำไมไม่ไม่เราบะบะบะบักบ่อย
บักอีกแล้วบักอีกแล้ว
ด่านนี้
กดไอ้นี่กดล็อกกดรูปล็อก อีกรอบกด กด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 
กดทำไมอ่ะ
กดกดกดรัวๆเลย ต้องปลดล็อกตัวเองวิ่งแล้วพี่ก็รีบเดิน
อ๋อต้องปลดล็อก ไปไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ยสิบเอ็ดวิสิบเอ็ดสิบแปดเจ็ดหก โอเค ผ่านแล้ว ยังไงต่อ
มาด่านต่อไป
เราต้องกดเร็วๆนะ ถึงจะได้เวลาเยอะ กันละกันละ มือ
ด่านหก
ปวดมากเลยตอนนี้ เอื้อ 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 เอาไม่ปลดสักทีแล้ว เอ้าไม่ไม่ปลดอ่ะ บั๊กอีกแล้วเหรอ ฮะ มัน มันบั๊กอีกแล้วเหรอ ฮะ เป็นอะไรเนี่ย ดวงไม่ดีใช่ไหมวันนี้
มิสเตอร์บีปลอมหรือเปล่า
MrBeast ปลอม แล้วบั๊กซะ โอ้โห โอ้โห
บอกเลยว่าด่านหกใช้เวลาเล่นอย่าง
ว้า เร็วมาก กระโดดข้ามก็ไม่ได้ ต้องรอจังหวะ
มาด่านต่อไปแล้ว ทำไมอันนี้มันทำไม
อุ้ย ตอนนี้เราต้องการสมาธิ เอาละค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ขอพอแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าเกมบั๊กเยอะมาก เราไม่สามารถเล่นด่านต่อไปได้เลยอะ ไม่รู้เป็นอะไรนะ เกมอาจจะยังเพิ่งสร้างใหม่ทำให้แบบว่าอาจจะมีแบบพวกบั๊กต่างๆนะคะ เขาก็บอกไว้อยู่หน้าเกมนะ ก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นแบบนี้นะคะ ก็สามารถพิมพ์ได้ที่ Escape MrBeast กันเลยนะ เอาละค่ะ ใครที่ชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกันด้วย สำหรับในวันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ
แนะนำว่าไม่ต้องเล่น
สวัสดีค่ะ